เรื่องเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
เรื่องเดียวกันแต่ที่ต่างเอา
ก็ตีต่างเอานะ
เออขอไปชมตลาดประพาสพระนคร เมื่อได้รับอนุญาตจากพระภัสดาแล้ว พระนางจึงพร้อมด้วยหมู่เสนาข้าราชบริพาร เสด็จถึงกลางตลาดระหว่างตรอกพ่อค้า ขณะนั้นเกิดลมกำมัชวาทประพาสผัน ประชวรปั่นป่วนพระนาภีทำทีว่าจะประสูติพระโอรส เสด็จกลับวังไม่ทัน เจ้าพนักงานจึงกั้นม่านหรือกั้นพระวิสูตร ให้ประสูติพระโอรสเสียที่กลางตลาดระหว่างตรอกพ่อค้า จึงขนานนามโอรสที่เกิดมาว่าเวสสันดร เวสสันดรแปลว่าผู้เกิดกลางตลาดหรือระหว่างตรอกพ่อค้า เป็นนิมิตหมายว่าคนดีเกิดที่ไหนไม่สำคัญ เกิดในที่ต่ำๆแต่กระทำในสิ่งสูงๆก็ประเสริฐได้ ในขณะเดียวกันถึงจะเกิดในที่สูงๆแต่ถ้ากระทำในสิ่งต่ำๆก็สามได้ พระเวสสันดรบรมโพธิสัตว์ พออุบัติมาปุ๊บ พูดได้ เรียกว่าพอตกฟากก็พูดได้ แต่พูดว่าอย่างไรเนี่ยอาตมาก็ลืมแล้วละโยม แต่ท่านอาจารย์พระครูโฆสิตธรรมากรวัดสุวรรณารามท่านจำแม่น ท่านพูดบ่อยก็จะพูดให้ญาติโยมฟัง
อามา ข้าแต่ พระแม่ เจ้า ยังกินจิตานัง ทรัพย์อันใด ของเราบรรดามี พระลูกนี้จะขอ บำเพ็ญทาน
นี่แหละที่เรียกว่าคนดีเกิดมายังโลกาให้ร่มเย็นเป็นสุข พอเกิดปุ๊บ ขอสตังค์แม่ปั๊บ ขอไม่ได้ไปหยอดหลุมทอยกองกินเหล้าเล่นไพ่ตีไก่กัดปลาซื้อยาบ้ายาอีมาเสพเหมือนเด็กบางคน แต่ขอเพื่อที่จะไปทำบุญทำกุศล ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากเรียกเรียกว่า ทำบุญตั้งแต่แรกเกิด พอเจริญวัยใหญ่ชันษาอายุประมาณสี่ห้าขวบเปี่ยมด้วยน้ำใจในการเสียสละเรื่องเครื่องปิรันธนาเพชรนินจินดาที่ ได้รับพระราชทานเป็นรางวัลแก่พี่เลี้ยงนางนมที่ได้อุ้มชูดูแลมา เป็นการแสดงน้ำใจไมตรีและกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีคุณ จากนั้นอายุแปดเก้าขวบพระองค์ปรารภว่า บุญภายนอกหรือทานภายนอกที่เรียกว่าพาหิรกทาน เสื้อผ้าอาหาร เพชรนินจินดาได้บำเพ็ญมาหมดแล้วต่อไปนี้จะบำเพ็ญอัจฉติกทานทานภายในซึ่งยากยิ่งที่คนทั่วไปจะกระทำได้ ปรารถนาในดวงหทัยว่าต่อไปนี้ใครต้องการดวงตาดวงใจแขนซ้ายแขนขวา ก็จะฉะเชือดบริจาคให้เป็นทานเพื่อแลกกับพระโพธิญาณ เพียงแต่ดำริเท่านี้เกิดมหัศจรรย์โลกธาตุกัมปนาทหวาดหวั่นไหว ตรงนี้เรียกว่า แหล่อัศจรรย์ ซึ่งอาจารย์พระครูโคสิตธรรมากรก็จะได้ฉลองศรัทธาท่านทั้งหลายสืบต่อไป อายังมหา ปฐวี อันว่าพื้นพระธรณี ก็เกิดจราจร การ ประนาถสิเนรุปปตราชา พังพระยา เขาสิเนรุราชสัตตบริพารคีรี เรียง โดดเอ เอียง โอ ทลาย วิจุรตา เสียงความพระปาสายจะเจือนสถาน สกลมีพอพิมพานบัลเลปิเลิกลาน สัจจตุบาทวิบาทปาทพังแส สอง เสียงสะทึกสถานอากาศก็บันดาลเป็นเมฆหมอกมืดมัวตัวสกลมหามงคล จาก กวา ร นี่เรียกว่าเกิดอัศจรรย์ต่างๆนานา ต่อมาพระเวสสันดรเจริญวัยใหญ่ชันษา อายุได้ประมาณสิบหกปีจบศิลปศาสตร์ทุกประการแล้ว ได้อภิเษกกับพระยานางมัตสี ได้กันหาชาลีเป็นโอรสธิดา ได้รับตำแหน่งผู้ครองพระนครศรีพี สืบต่อจากพระราชบิดาคือพระเจ้ากรุงสนชัย พระเวสสันดรทรงปกครองไพร่ฟ้าประชาชี ด้วยทศพิธราชธรรม ยังความร่มเย็นเป็นสุขให้เกิดแก่พระนครเป็นอันมากในขณะที่ศรีพีนครมีความสุขแต่บ้านใกล้เรือนเคียงคือเมืองกริงครัฐ เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ ทำให้ข้าวก็หายากมาก็ราคาแพงเนื่องจากฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล มาเป็นเวลาช้านาน ชาวบ้านอดอยากยากแค้น เมื่อชาวบ้านไม่มีกินไม่มีใช้ ปัญหาเศรษฐกิจก็เกิดขึ้น หาวิธีแก้ไขอย่างใด ฝนฟ้าก็ไม่ตกจนกระทั่งมีพราหมณ์ผู้หนึ่งระลึกได้ว่าพระเวสสันดรบรมโพธิสัตว์ มีช้างเผือกคู่พระบารมีอยู่เชือกหนึ่งชื่อว่าช้างปัจจยนาคช้างเผือกเชือกนี้เป็นมงคลหัตถี จะขึ้นขี่ตีต้อนไปบ้านใดเมืองใด ฟ้าฝนก็จะตกต้องตามฤดูกาล เขาจึงแต่งพราหมณาจารย์แปดคนมาเข้าเฝ้า ถวายบังคมแล้ว เล่าความทุกข์ความยากถวายพระเวสสันดรบรมโพธิสัตว์ ได้ทราบดังนั้นพระองค์น้ำพระทัยเปี่ยมด้วยพระมหากรุณา จึงพระราชทานช้างปัจจยนาคคู่พระบารมีไปให้ แต่ชาวสีพีส่วนหนึ่งไม่เข้าใจในเจตนาประสงค์อันสูงส่งของพระองค์กลับคิดด้วยความริษยาและความเห็นแก่ตัวว่าพระเวสสันดร เป็นบุคคลใช้ไม่ได้คนอะไรมีสมบัติไม่รักสมบัติมีของไม่รักของ เที่ยวยกให้ชาวบ้านชาวเมืองอื่นเข้าไป เพราะฉะนั้นเมื่อไม่พอใจ ก็พากันเดินขบวนไปฟ้องพระเจ้ากรุงสนชัย แล้วก็ยื่นคำขาดสองประการ ประการที่หนึ่ง ให้เนรเทศพระเวสสันดรออกจากสีพีนครเสียในวันรุ่งพรุ่งนี้ ประการที่สองถ้าไม่เนรเทศก็ให้ประหารเสีย พระเจ้ากรุงสนชัยพระราชบิดาจะฆ่าลูกก็ใช่ที่ แม้ลูกจะทำผิดโบราณราชประเพณี แต่ก็ จะไม่ทำอะไรก็ไม่ได้บ้านเมืองกำลังวิกฤต น้ำกำลังเชี่ยว ถ้าเอาเรือไปขวางก็เห็นทีจะอับปางแน่ พระเจ้ากรุงสนชัย ทรงเลือกวิธีที่เบาหน่อย จากกันยามเป็นๆไม่ตายเดี๋ยวก็ได้พบกันใหม่ จึงสั่งให้นายนักการนำข่าวสารไปทูลแก่พระเวสสันดรว่าบัดนี้พระองค์เป็นนักโทษของประชาชน ขอให้ออกจากพระนครศรีพี ในวันรุ่งพรุ่งนี้พระเวสสันดรขอปัดผ่อน